ครับสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่นายไข่นุ้ย Channel นะครับผมยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Night Crow นะสำหรับเกม Night Crow เนี่ยวันที่ 12 หรือว่าพรุ่งนี้เนี่ยก็จะเปิดให้บริการแล้วนะเพื่อนๆนะ ทีนี้เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมี trick มาบอกนะครับก็จะเป็นวิธีที่จะทำให้เพื่อนๆเก็บเวล 1-50 ได้ไวที่สุดนะครับเราจะใช้วิธีไหนแล้วก็มีเทคนิคอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับผมถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยสำหรับในโลกของเกม Night Crow เนี่ยการเก็บเลเวลที่เร็วที่สุดในช่วงต้นเกมคือการเก็บ quest หลักนะครับผม quest หลักคือ quest ไหนเพื่อนๆลองมองตรงด้านขวาด้านบนสุดนะที่เป็นสีทองทองนะทองอ่อนๆตรงนี้นะครับผมตรงนี้มันคือ quest หลักของเราเนาะ เราจะต้องมาเคลียร์ quest หลักตรงนี้แหละนะครับผมเพราะ quest หลักเนี่ยในเกมนี้มันให้ EXP เยอะมากนะครับผมเยอะจริงๆนะเพื่อนๆนะแต่ส่วนใหญ่ quest ที่เราจะเคลียร์เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็น quest ตี monster แบบนี้แหละตีครบกี่ตัวกี่ตัวนะฮะ ก็ว่าไปนะครับผมแล้วก็จะเป็น quest แบบตีบอสนะครับผมหลังจากตีบอสเสร็จก็อาจจะมาเก็บมอนแบบนี้ต่อนะฮะซึ่ง trick แรกเนี่ยก็คือการเก็บ quest นะครับผมให้มันเร็วโดยการฟอร์มปาร์ตี้ขึ้นมานะครับผมการเก็บเลเวลปาร์ตี้ในเกมนี้จะมีทั้งหมดได้ 5 คนนะครับ ทำไมถึงแนะนำให้เก็บเป็นปาร์ตี้เพราะว่าคือ mechanic การผ่าน quest ของเกมนี้นะครับผมคือเราต้องแจ๊ะมอนแค่1ทีนะครับถ้ามอนตัวนั้นตายเนี่ยเราก็จะผ่าน quest ด้วยนะหมายความว่าถ้าเพื่อนๆมีปาร์ตี้5คนนะครับเพื่อนคนนี้ตีมอนตัวนี้เพื่อนอีกคนนึงตีมอนอีกตัวนึงเนี่ยก็จะได้2ตัวถูกไหมถ้า5คนตีมอนคนละตัวก็จะได้5ตัวเลยนะครับผมนี่แหละมันก็เลยแบบเก็บ quest ได้ไวมากนะครับ การเก็บเลเวลปาร์ตี้ก็เลยสำคัญมากๆในช่วงแรกนะถ้าเป็นไปได้อย่าลืมว่าต้องหานะครับผมหาปาร์ตี้เลยนะครับผม แล้วถัดมาเนี่ยมันก็จะมีคำถามอีกใช่ไหมครับว่าปาร์ตี้ที่ดีที่สุดในการเก็บ quest หรือว่าการเลเวลเนี่ยคือปาร์ตี้ไหนนะครับผมมีอาชีพอะไรบ้างดีนะพี่อาชีพแรกที่แนะนำคืออาชีพพระนะครับผมอาชีพพระเนี่ยทำไมถึงจำเป็นในปาร์ตี้เพราะว่าพระนะครับเป็น skill support ตัวเดียวเลยในเกมนี้นะครับผม พระสามารถ boost damage ให้ทั้งปาร์ตี้ได้นะฮะ สามารถเพิ่ม mana regen ได้ boost ค่าแม่นยำได้หรือว่าจะเป็นค่าพวกป้องกันต่างๆนะครับผมพระก็สามารถ boost ได้ที่สำคัญที่สุดก็คือพระสามารถ boost ตัวลด cooldown ของ skill ได้นะครับทำให้ทั้งปาร์ตี้เนี่ยเขาออก skill ได้ไวขึ้นก็เคลียร์มอนได้ง่ายขึ้นนะครับผมก็พระที่จำเป็นจริงๆนะฮะไหนจะเรื่องการ heal อีกลืมพูดถึงนะครับไหนจะเรื่อง heal อีกนะฮะอาชีพแรกเลยก็ขาดไม่ได้นะครับผมสำหรับอาชีพพระเนาะอาชีพถัดมาเนี่ยก็จะเป็นอาชีพดาบโล่นะครับผมทำไมดาบโล่ถึงสำคัญในปาร์ตี้เพราะว่าดาบโล่เป็นแท้งเพียงหนึ่งเดียวในเกมเลยนั่นเพื่อนเนาะ skill ดาบโล่เนี่ยจะเน้นไปทางด้านความถึกล้วนๆเลยครับผมมีพวก barrier ต่างๆนะฮะหรือว่าในช่วงต้นเกมเนี่ยเขาจะมี buff ที่ทำให้เพิ่มความถึกให้ตัวเองด้วยนะครับผมทำให้เราเนี่ย ชนมอนได้ง่ายขึ้นนะครับถ้าไปเคลียร์มอนที่มันยากๆเนี่ยก็เอาแทงไปชนเลย แล้วที่เหลือ damage เนี่ยก็ช่วยกันทำพระก็ heal อะไรประมาณนี้นะครับมันจะทำให้เพื่อนเนี่ยดัน quest หลักได้ไกลมากกว่าคนอื่นนะส่วนอีก 3 อาชีพเนี่ยเราจะไม่ fix นะครับผมถ้าเป็นสาย PVE ล้วนๆไปเลยเนี่ยการมีธนูในปาร์ตี้ก็ดีมากๆนะครับเพราะว่าธนูเนี่ยมันยิงไกลมันเคลียร์ quest จากระยะไกลได้นะครับมันแจ๊ะแจ๊ะทีนึงมันก็ผ่านแล้วนะครับผมธนูก็เหมือนกันนะครับผมดีเหมือนกันนะครับแล้ว quest หลักในเกมนี้เดี๋ยวต้องแทรกอีกอย่างหนึ่งนะครับผมว่า quest หลักในเกมนี้เนี่ยมันจะสามารถทำได้เรื่อยๆแบบเรื่อยๆเลยครับผม <laughs> ผมไม่รู้ว่าคือใน patch วันแรกเขาจะมาแบบนี้ไหมนะแต่ว่าใน2ของเกาหลีเนี่ยคือ quest หลักเนี่ยมันอยู่ที่เลเวล55แต่ผมเลเวล51ผมก็ยังทำได้เลยครับคือเลเวลไม่ใช่สำคัญไม่ใช่เป็นตัวแปรสำคัญในการทำ quest หลักเนาะอยู่ที่ว่าเราไหวไม่ไหวปาร์ตี้เราเป็นยังไงบ้างนะครับผมมันจะตัดกันตรงไหนมันจะตัดกันตรงที่เวลาเหมือนทำ quest หลักใช่ไหมสักช่วงหนึ่งอ่ะมันจะมีให้ไปตีบอสใช่ไหมเพื่อนตอนไปตีบอสนั่นแหละครับบางคนที่เขาตีไม่ไหวเนี่ยเขาอาจจะแบบทำต่อกับเราไม่ได้นะครับผมเราก็เลยอาจจะต้องมีเทคนิคนะครับผมในการตีบอสนิดนึงนะครับผม <laughs> เทคนิคในการตีบอสเล็กๆน้อยๆก็คือการกินยาพวกนี้นะ กินยาพวกนี้เพื่อเพิ่ม stat ให้ตัวเองนะครับเล่นได้ง่ายขึ้นนะฮะถ้ายังไม่ไหวอีกก็จำเป็นจะต้องจุงอนและทีนี้นะครับผมอาจจะ skill ไป2ครั้ง3ครั้งนะครับผมแล้วก็วิ่งออกมานะฮะเพราะว่าการวิ่งเนี่ยมอนมันตีโดนไหมก็ตีโดนก็จริงแต่ว่ามันดีกว่ายืนเฉยๆนะอาจจะวิ่งวนเพื่อทำให้ตัวเลือดของเราเนี่ยเต็มก่อนนะครับอย่าลืมปรับเลือดให้เต็มด้วยนะเลือดเต็มเสร็จแล้วเราก็ค่อยกลับไป fight ต่ออะไรประมาณนี้นะพยายามทำให้ตัวเองผ่านบอสนะครับตัวเองจะได้ทำ quest อื่นๆกับเพื่อนได้ต่อไปนะครับและถ้าสุดท้ายเนี่ยสมมุติทำไม่ได้จริงๆแล้วทำไงต่อวะพี่ คุณอาจจะต้องไปทำเครื่องป้องกันก่อนนะครับผมเพราะว่าบอสที่คุณตีอยู่เนี่ยส่วนใหญ่นะครับผมส่วนใหญ่เนี่ยค่าพลังโจมตีมันไม่ได้สำคัญขนาดนั้นหรอกนะในการตีบอสเพราะว่ามันตีนานเท่าไหร่ก็ได้เนาะ ค่าที่สำคัญจริงๆจะเป็นค่าป้องกันนะครับผมค่าป้องกันเนี่ยยิ่งเรามีป้องกันเยอะเนี่ยบอสก็จะตีเราไม่โดนนะฮะผมมันจะผ่าน quest ได้ง่ายขึ้นนะฮะอันนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะครับผมก็เลยแนะนำว่าให้ craft ของฟ้านะครับถ้าเป็นไปได้นะ craft ของฟ้าที่เป็นป้องกันก่อนก็ดีนะครับผมส่วน damage เนี่ยเดี๋ยวเอาไว้ทีหลังก็ได้เพราะว่า damage เนี่ยต่อให้เรามี damage เยอะแต่สุดท้ายอ่ะเราเคลียร์บอสไม่ผ่านก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดีเราไปกับเพื่อนไม่ได้อยู่ดีนะเน้นป้องกันไปก่อนในช่วงแรกนะครับถ้าใครมีกำลังนะครับสามารถซื้อประดับอีกามาก็ได้นะประดับอีกาเนี่ยผมยังไม่แน่ใจนะว่าเซิร์ฟเราจะมีบวก4ขายหรือเปล่าหรือว่าจะมีบวก4ให้ craft ขายหรือเปล่านะถ้าไม่มีก็ต้องตีเองนะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่จะสามารถทำให้เราผ่านบอสได้ง่ายขึ้นนะครับก็จะเป็นสัตว์ขี่นะถ้าเทียบสัตว์ขี่กับอาวุธเนี่ยผมแนะนำว่าเพื่อนๆควรจะเลือกสัตว์ขี่ก่อนนะครับเพราะว่าสัตว์ขี่เนี่ยมันบวก stat ที่เขาเรียกว่าทั้งป้องกันแล้วก็ทั้งโจมตีไปในตัวเลยนะฮะ main stat ของสัตว์ขี่ก็คือเพิ่ม attack speed นะฮะนี่อย่างเช่นตัวม่วงตัวนี้เนี่ยเพิ่ม attack speed มา 120% นะฮะทำให้เราฟาร์มไวขึ้นอยู่แล้วนะครับอันนี้ ถัดมาเนี่ยจะเป็นการลดร่าย แล้วที่สำคัญที่ขาดไม่ได้คือเป็นพวกป้องกันแล้วก็ ignore damage นะครับพวกนี้นะเป็นพวก damage reduction ต่างๆทำให้เราตัวถึกขึ้นนะฮะสุดท้ายเราจะยืนบอสไหว แล้วก็สามารถไปเคลียร์ quest หลักต่อกับเพื่อนได้นะครับ key หลักจริงๆครับเรื่อง quest หลักเนี่ยผมไม่รู้จะพูดยังไงนะฮะ <laughs> แล้วก็ถัดมานะครับผมถ้า quest หลักไม่ไหวแล้วนะฮะทำอะไรต่อดีวะพี่ ก็ให้ไปทำ quest ประจำวันด้วยนะครับผม quest ประจำวันในเกมนี้อาจจำเป็นเหมือนกันนะแต่ว่าการปลด quest ประจำวันเนี่ยมันอยู่ที่ quest หลักเราด้วยนะครับว่า quest หลักเราเนี่ยไปอยู่ที่เมืองไหนถึงไหนแล้ว มันก็จะปลด quest ประจำวันมาให้เรานะครับ quest ประจำวันก็จะมีหลากหลายเลเวลให้เราทำนะครับไล่ตั้งแต่เลเวล30 40 50นะครับตรงนี้เราไหวเลเวลไหนเนี่ยเราก็ไปทำเลเวลนั้นได้นะ ต่อวันเนี่ยมันจะทำได้ทั้งหมด 30 ครั้งต่อวันเนาะโอเคสำหรับ quest daily นะครับ quest ประจำวันเนาะ สามารถให้เพื่อนๆในปาร์ตี้เนี่ยช่วยกันได้นะครับสำหรับ quest ประจำวัน ในช่วงแรกอะผมคิดว่าไม่น่าจะทำครบ 30 หรอกกว่าจะปลดล็อกมาแต่ละอันนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมันก็มีเลเวล50 กว่าอยู่ด้วยในช่วงแรกเราก็อาจจะยังไม่ไหวนะครับได้แค่ 10 20 quest ก็เหลือๆแล้วครับ ของรางวัลใน quest เนี่ยก็จะมีพวก EXP นะฮะที่ได้มาแล้วก็จะเป็นพวกทองอ่ะพวกทองที่ใช้แบบพวกซื้อ skill ซื้อยาอะไรต่างๆ นานานะครับผมแล้วก็จะเป็นแต้มนะครับที่ใช้แลกของนะครับ แล้วก็อย่าลืมเรื่องกิลนะครับผมพูดย้ำอยู่เสมอนะ ว่าเรื่องกิลเนี่ยมันสำคัญกับเพื่อนๆมากนะครับ เพราะว่าการที่เพื่อนๆมีกิลอยู่เนี่ยเพื่อนๆจะมี buff guild นะครับผมของกิลเนี่ยเวลา level up ต่างๆเนี่ยมันจะมี passive อยู่แล้วเนาะที่เพิ่ม stat ให้ทุกคนในทีมนะฮะของกิลนะครับ แต่ว่ามันจะมี buff พิเศษของกิลนะครับที่เราใช้แต้มกิลในการอัพเนาะพวกนี้เนี่ยจะทำให้เราได้ stat เวลาเราเข้ากิลนี้อาจจะเป็น stat ถาวรให้เราเลยนะ มีทั้งเพิ่ม ATK เพิ่ม Defense เพิ่มแม่นยำนะครับ การเข้ากิลเนี่ยก็เลยเป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันนะครับผมในการเก็บเลเวลให้เร็วมากๆนะฮะก็สรุปเลยแล้วกันนะครับ สรุปแล้วเนี่ยคือให้เน้น quest หลักเลยนะจำไว้เลยนะครับผมว่า quest หลักเนี่ยเยอะที่สุดแล้วนะฮะ ทำ quest หลักไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะ quest รองยังไม่ต้องไปยุ่งนะช่วงแรกเพราะว่า quest รองเนี่ยมันไม่ได้ XP นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆขาดทองอะไรอย่างเงี้ยนะ quest รองที่เป็นสีฟ้าเนาะมันก็สามารถไปทำ quest รองเพื่อหาทองได้นะครับผมเพราะ quest รองเนี่ยส่วนใหญ่จะแจกทองค่อนข้างเยอะเนาะแต่ว่าใช้ระยะเวลาการทำนานเหมือนกันนะ ผมก็เลยแนะนำว่าให้ทำ quest หลักไปก่อนในช่วงแรกแล้วค่อยมาเก็บตรง quest รองหรือว่า daily ทีหลังนะครับผม แล้วก็การฟอร์มปาร์ตี้นะครับผมก็สำคัญนะพระนะครับควรจะมีใน1ปาร์ตี้ must have เลยนะฮะอย่าลืมพระด้วยนะฮะพวกเครื่องป้องกันให้ครับมาก่อนนะครับผมสัตว์ขี่นะครับผมให้มาทำก่อนอาวุธ เพราะว่าสัตว์ขี่จะได้พวก defense แล้วก็ได้โจมตีเร็วด้วย แต่อาวุธในเกมนี้เนี่ยมันจะได้แค่พลังโจมตีและกับแม่นยำเท่านั้นนะครับมันไม่ได้พวกป้องกันนะ มันอาจจะดีในช่วง late เกมกลางเกมถึง late game นะแต่ช่วงต้นเกมเนี่ยผมว่าป้องกันเนี่ยมันสำคัญมากกว่าสิ่งอื่นใดนะครับผมสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับผมใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กด subscribe เนี่ยรบกวนกดไลค์คนละ1ไลค์กด sub เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมไว้เจอกันใน live stream หรือว่าในคลิปหน้านะครับเพื่อนๆขอบคุณนะครับที่มารับชมกัน ไว้เจอกันครับสวัสดีครับ